ช่องนี้ออกจากประเทศไทยเลยครับ
อืม โอเค
แล้วทำไมมันต้องมาปล่อยเราทิ้งไว้ที่นี่ด้วยวะ
ไม่เขาฝากคุยกับเราว่า เขาจะให้เราไปหาถังน้ำมันมาเติมเชื้อเพลิงไม่เขาไปต่อไม่ได้ ไปเราไปดูกันเถอะ
เอ้าน้ำเขียว
ไอ้เฮียนี่ไม่ตายวะ
ต่อยก่อนได้เปรียบ เอายามานี่
เอายืนตบอยู่ข้างหลัง <laughs>
แต่
เฮ้ย M1 การแลนเหรอ ว้าว
แล้วใครมันยิงหลังกูเนี่ย
อ๋อไม่มี
อืม
ทำไมอะ
อืมตาย
บอทมันยิง
นี่
เอ้าไอ้เฮียนี่
อ้าวมัน <laughs> เรียกตีอีกแล้ว
ปั๊มคิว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 
อ๋ออยาก โอ้โหเฮ้ยรอด้วย
เร็ว
ซอมบี้ตามหลังกูเต็มเลยเฮ้ยอะไรวะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหแต่แม่งไงบอกเลยอย่าไปอย่านำก่อนโอ้โห
ตัวเปิดพระรามแปด
โอ้โหเดี๋ยว
ไอ้พระรามหนึ่งมันอยู่ตรงไหนวะ
ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ยผีร้องไห้
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยเดี๋ยวขอจัดการเอง
ตัวหัวทิ้ง
อยากฆ่ามานานแล้วอุ้ย
全力で否定しないといけないのね。
เคลียร์ซอมบี้ก่อน แม่งเยอะมากอุ้ย
นี่มีด
อ้าวแล้วไอ้นั่น
นั่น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 
เฮ้ย เฮ้ย
ไปเลยไปเลยหมู เอามีคนโดน
เอ้า เอ้ยเป็นไรเนี่ยเพื่อนเอ้ยเอ้ย
เอาไหมเอาไหมหมู
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมึงเอาเลยมึงเอาเลย
ปลาหมูปลาใส่มัน
เอ้ยอย่าเพิ่งยุ่ง มันมีวิธีอยู่อะ
เย็ดเย็ด
<laughs> บอกแล้วไม่ต้องเสียเวลา <laughs> เอ้ยเข้าในบ้านนี้ก่อน
ใครเอาเข้ากันไม่มี
เฮ้ย
ไปเข้ากัน
เฮ้ยใครคนจีนจอยเอ้ยมีคนจีนจอยเข้ามามึงเปิดห้องเป็นสาธารณะเหรอ
เจ้าของบ้าน ฮะ เดี๋ยวนะ
มึงเปิดห้องเป็นสาธารณะมีคนจีนจอยเข้ามามึงไม่เห็นนะเนี่ย
เฮ้ย ไปมา เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวัง
ฟองอ่ะ
เฮ้ยอย่ามันปัดรถถอยถอยถอย
ไอ้เหี้ยรถ
ระวังมันปัดรถใส่หลบออกห่างจากรถ
ไม่ใช่รถแล้วล่ะโอ้ย
ออกห่างจากรถ
ไอ้ใครมันยิงกูเนี่ยไอ้หมู ไอ้ซอมบี้ยิง
กูจะยิง ซอมบี้อยู่
เอ้าเฮียละ
ไอ้รอดแท็ก
เออ โอ้ยอีไตโอ้โห
それも計算に入れて。
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูโซโล่กับแท้งอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยมีปืนไหมเนี่ยเฮ้ยปืนอะไรวะ
ไอ้คนจีนมันกลับมาอีกแล้วอ่ะตั้ม
อ้าว แล้ว
ว่ากดแล้ว
เออ คนก็อัดคลิปส่วนตัวไอ้นี่ดิเออไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย โอ้
これも先に言っておくわね。
โอเคไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาน้องถังเข้าห้องก่อน
可能だとは思えないわ。
โอ้
หายป่าวะถ้าเอาน้องถังเข้าห้อง
ฮะ
หายป่าวะ ไอ้ Vandal อ่ะไอ้ตั้ม
โหใครไม่เอาถังแกง
สวยแวนดอล
Vandal เฮ้ยมีดในวาโลอ่ะตั้มดูดิ
ปาไปก่อนแล้วกันไปปาเปิดทาง ตูมกระจายเป็นโกขัน เออโอ้โหตัว
これも先に言っておくわよ。
กระจุยกระจายหมดแล้ว
แถม
เดี๋ยว
โอ้เสียงแวนดอล skin พามโคตรสวย
ไอ้ตั้มมึงลง Vandal เป็น Vandal ลายมังกรปะ
ไม่ไม่
ไอ้เนี่ย
กูลง skin พาม
Vandal ไอ้น่ะสีม่วงปะ
สีทองสีทอง
これも先に言っておくわよ。
กูสีม่วงเว้ย
แล้วกูลงเสียงด้วยโอ้โห
เฮ้ยอะไรวะ มันอยู่ไหนวะ
ใช่กูก็ลงเหมือนกัน
โอ้ยเหี้ยมันอยู่ข้างบนอ้า เออหัวแตกเลย
ยิงอะไรยิงอะไร
กูก็มองหาไปเถอะแม่งอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยหลัง hunter นี่เนียนเนี่ย แม่งเนียนไอ้สัตว์ โอ้ย เฮ้ย วิทย์ เดี๋ยวจัดการเองวิทย์ มันอยู่ไหนวะ ปิดไฟก่อนปิดไฟปิดไฟ เหมือนอยู่ในนี้ นี่เจอแล้ว
ไหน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 
โอเคมันเดินหันหลังพอดี Nope. เฮ้ยไอ้เหี้ย <laughs> เอากูไม่เกี่ยวละ <laughs> เอื้อ
เอาเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยอยากหลอนอ่ะ ปาปุ๊บไอ้เหี้ยแล้วบอกว่า
ร้อนเกิน
อยากคา
<laughs> อุตส่าห์กำลังเข้าไปใกล้ๆอย่างใจเย็นแล้ว <laughs> เอ้ยมีเอ้ย Charger มันอยู่นี่เหรอ
ไอ้
เองเห็นไหม เมื่อกี้กูเห็นแขนมันโผล่ตรงเนี้ย
นี่นี่นี่อยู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 ่นี่
เอามาแล้วมาแล้ว มันลงมาแล้วเออ
นี่ตายไอ้เหี้ย
อ๋อมันบั๊กอยู่ตรงนี้ไอ้นี่ <laughs> กูก็ว่าอยู่
これも先に言っておくわね。
UMP45 が来ました。
それ。
ไหนมีอะไรบ้างวะ
ยามียา
もう少し長い。
AK
Vandal
ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ต้องรอช่วงต่อไปดีกว่า
เอา Vandal มาเล่นก่อน
ตอนนี้เอก รู้สึกจะมีเสียงจะมีคนร้องไห้อยู่ในเยอะมากเลย มันเหตุเกิดเพราะอะไร
เคลี้ยงไปก่อนเลย
โอ้แตก
人に当たらないように気をつけて。
โอ้ยตรงนี้เลย เอ้ยอย่าเพิ่งนะเอ้ยตรงนี้มีอีก เอ้ยเคลียร์ซอมบี้หน่อยเดี๋ยว
สรุปมึงจะร้องไห้หรือมึงจะหัวเราะวะอยากรู้
ตาย อุ้ย
言う。どう
โอ้ทำไมเข็มฉีดยาเยอะจังวะ
どうで可能だとは思えないわね。
เฮ้ยนี่มัน
この場合は、
เฮ้ย M79 เอาไปใครอยากใช้ไหม
これが。
อืมใช้ Vandal เดี๋ยว
กู
เดี๋ยวลูกจะหมดว่ะเหลือมา20กว่านัดแล้ว อุ้ยไหนวะไปไหนละ โอ้ยนู่นเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหนวะ ไหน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 
แม่งวิ่งเร็วอย่างวะ
โอเคตาย เฮ้ยโคบาโอเค
อื
กูหาอาวุธระยะประชิดเจอแล้ว
ม
มีอีกตัวนะ
น่าจะหลายตัวอยู่อุ้ย
ตบไม่ทันโอ้โหย
แม่งโดดไวต้องการจังหวะดีๆอุ้ย
แม่งลอยมา
อุ้ยตีมา ตีมา
ตู
โอ้โหกระจายไปของขัน แม่งอยู่ข้างบนเดี๋ยวจัดการกับแม่งก่อนมีลูกซองอยู่แล้วเนี่ย
ตู ม
ลูกซองชักก็ได้เฮ้ยไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้สิ
ตู ม
แป๊บแป๊บแป๊บขึ้นดีๆก่อน เอ้า <laughs> ขึ้นดีๆ
ตู ม
ขึ้นได้ที Boomer โอเคเจอลูกซองใหม่แล้ว
ま、それを計算に入れて。
เอาเหี้ยใครไปหาเรื่องวะ
เอาเชี่ย มาเด็ก
มีอีกมีอีกมีอีก
เรียบร้อย <laughs> เอ้ยเดี๋ยวตัวนี้ขอจัดการเอง
อาการมันเลย
อุ้ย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  Boomer Boomer Boomer
เอาเรียกมา Spitter ด้วย
เอาเหี้ยแล้วแม่ง
ทั้ง Spitter ทั้ง Boomer เลย
มันโดนอ่ะหมูแดง โดนไหมน่ะ
โดนอะไรวะ
โอ้เกือบโดนถังแก๊สด้วยไอ้เหี้ย เม็ดเดียวครับ <laughs> ลูกนัดเดียวก็ตายแล้ว โอ้เต็มแล้วว่ะดูนั่นดิ
มีอีกมีอีกมีอีก
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
มันจะมีอีกเหรอ
อย่าถอยถอยถอย
ไหนไหนไหน
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่าไม่ต้องไม่ต้อง
นี่ อืม โกโก้คันเลยภู
เฮ้ย เฮ้ยอ้าวตายเวนตายซ้ำ
โกโก้คันโกโก้คันเคยเห็นว่าโกโก้คันไอ้เหี้ย
<laughs>
เคยกินเปล่า
ปาไลอัพแม่งเลย
เฮ้ยสเปซว่ะ
เฮ้ย
それなら。
ไหนวะเอานู่น ตายไปลงนรกซะ อ้าวเฮียเจอตีนว่ะอุ้ยโอ้โห
โอ้ ยเหี้ยมาอยู่ข้างหน้ากูเลยเหี้ย
เฮ้ยเอา
ลงบันไดมาเจอหน้ามันพอดีเลยเก้
อุ้ยไอ้เฮียซอมบี้เกะกะโอ้มึงเอากูแล้วโอ้โหอย่าโดบก่อนโอ้ ไอ้เฮียเกะกะ
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบโดยกหลบยกหลบยกหลบมานี่มานี่มานี่ เอ้ยไม่ได้แดกกูหรอก มานี่มานี่มานี่โซโล่มานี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 ่ เร็ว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 กูล่อมันอยู่กูล่อมันอยู่
ตู มตูมตายตายแล้วตายแล้วตาย
เออเซเลนละไอเวน
เหี้ยขึ้นบันไดมาแม่งยืนอยู่ขั้นนี้เลยเนี่ย
กูล่อแล้ว
ขึ้นบันไดมาแล้วแบบเฮ้ย
Surprise motherfucker
แค้นเหรอไอ้สัส โกรธแค้นเลย
โอ้โหเฮ้ยอะไรวะโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวขอนับก่อนแป๊บนะขอนับก่อนมีกี่ตัว
อะไร อะไรผีร้องไห้เหรอ
1 2 3
ยิงดิยิงดิ
4 5โอ้4ตัวได้อะราวๆนั้นอุ้ย
มันขึ้นมาไม่ได้มันขึ้นมาไม่ได้ยิงเลย
ขึ้นไม่ได้ก็เฮียแล้วปีนได้ครับ
คือไม่ได้ก็เยี่ยมันปีนได้เว้ย มันมาแล้วมันมาแล้วโอเคยิงก่อนมันขึ้นมา
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
เฮ้ยเอ้ยด่านนี้ระวัง Charger แม่งผลักตกเฮ้ยมาแล้ว Charger ระวัง เดี๋ยวมันผลักตกตึกนั่นนะยิงมันก่อนยิงก่อน
กระสุนหมด
เฮ้ยหลบอ้าวไอ้ควายโง่
เฮ้ยจ็อกกี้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 
เฮ้ยอ้าวเหี้ยละ อุ้ยเกือบ
เกือบตกตึกกู
ไอ้จ็อกกี้กับไอ้ Smoker ก็ Charger ตัวพาตกตึกเลยต้องระวัง เฮ้ยไอ้เหี้ย Spitter
ปีเตอร์
ไอ้เหี้ยมาไงวะ <laughs> ตกใจหมดเลย
ตกตึกไปแล้ว
อุ้ย
ตายไปซะ <laughs> ไปเฝ้าล่างมะม่วงเฮ้ย
ตูม ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อะไรเยอะแยะวะเนี่ย
ตู
เอ้าเหี้ยเฮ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 ้ยโอ้โห
ม
เอ้า <laughs> เซอร์ไพรส์
โอ้ยใครยิง Boomer ใส่ผม
ไม่ใช่กู
เซอร์ไพรส์ไอ้เหี้ย เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว อุ้ยไอ้เหี้ยไม่เข้ามา
どこかに放っておいてもらえます。
เฮ้ย ไอ้โอ้ เต็มอาวุธเลยเพราะกูเหลือ20นัดแล้ว
กูเหลืออยู่สองนัดสุดท้ายแล้วน่ะ
ไอ้มึงเห็นศพวิทย์ไหม
แต่นัดสุดท้ายละ
ไม่เห็นศพวิทย์ไหมตรงเนี้ย <laughs> นอนเฝ้าอยู่นี้ไอ้เหี้ยสยองใช่ไหม ร้อนเลย แต่น่าจะมีอีกแหละ
ไหนตรงไหน มึงเดินรอบมึงดมรอบนี้ตั้มมึงฟื้นไม่ได้นะมึงไม่มียา
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ให้บอดมันฮิวก็ได้
นี่ อยู่แถวเนี้ย
ให้บอดมันฮิวให้ก็ได้
กูรอดแล้วกูรอดแล้ว
ไกลมากนี่เจอแล้วเจอแล้วกูฆ่าเอง
หลุดพ้นแล้วกูหลุดพ้นแล้วกูหลุดพ้นไอ้เหี้ย
โอ้มีอีกเนี่ย อุ้ยเฮีย Boomer ไปละ
ว้า
อ๋อเรียบร้อยเรียกตีแล้ว
เรียบร้อย
กูดาวกูดาวกูดาวโอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย
我はそこで
ปืนไม่มี
โอ้โหคอมโบหัวดอ
生きることを諦め。みんな、これを使って。
อ้าวกูแตก
เฮ้ยมาแล้ว มันไม่ตายอ่ะ มันยังรอดกูจะล่ามันกัน กูไม่ให้มึงปล่อยกูไม่ปล่อยตาย โอเคเหลือ4นัดแล้วไปละกูเข้าแล้ว <laughs> เหลือ4นัดแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ย เหลือแต่ปืนพกแล้ว
โอ้
ปืนพกง่อยๆทำอะไรไม่ได้
อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด ปิด
โอ้
ชนะดีกว่า
โอ้ยเฮียรอดไม่ได้ไงวะเนี่ยกู
ฝ่าทั้งดงเจอทั้งดงวิทเจอทั้งดงซอมบี้ดงผีอื่น
โอ้โหไอ้เฮียกูแม่งขึ้นแท่นอันดับหนึ่งเลย
จุ๊บหนึ่งปุ๊บไอ้เหี้ยแทงนี่หว่า
ตาม มาเจอแบบต่อหน้าต่อตาเลยอันนั้นอ่ะ ประจันหน้า
มึงไม่เข้าใจความรู้สึกหรอกแบบมึงกำลังเดินเพลินๆอยู่แล้วแบบวิ่งไปแล้วแทงแม่งต่อยหน้ามึงแล้วฮะนี่แทง แล้วมึงไอ้เหี้ยแทง
เอ้ยอย่าเพิ่งเอาปาระเบิดไฟไปเหรอ เดี๋ยว รอมันก่อน เอาเฮียไม่ต้องละ ไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
แล้วใครมันยิงกูอีกแล้ววะฮะ ไอ้เหี้ยเป็นกลัวอะไรยิงเนี่ยกูเนี่ย
บอทมันยิงหรือเปล่า
บอดว่าไงไอ้สัตว์
ถ้าบอดยิงเราจะไม่เจ็บ <laughs> สังเกต
ไอ้เหี้ยนี่มันยิงปุ๊บไอ้เหี้ยเลือดกู99เหลือ92
ไอ้เหี้ย โอ๊ะ มองไม่เห็น เฮ้ยตรงนี้นี่ขึ้นทางนี้ เดี๋ยวเรานำเอง
วิ่งไปวิ่งไป สักพักเจอแทงดักหน้า
<laughs> เจอแทงดักหน้าเหมือนเดิมนี่เหี้ยกว่าเดิม
แบบขึ้นบันไดไปแล้วแบบแทงอยู่ข้างหน้า จะเอ๋หวัดดี
โอ้ ฝนก็ฝนตก พายุเข้าเร็ว หลบก่อนหลบก่อนหลบฝน ตกหนักมาก
แล้วทำไมมันใส่สายแล้วทำไมมันใส่สายวะเนี่ย
ไม่พายุเข้าอุ้ยไอ้เหี้ย โอ้ มากับพายุมากับฝูงซอมบี้
ไอ้มันยิงกูวันเนี้ย
ไม่มีใครไม่รู้อ่ะเฮ้ย
ไม่มีอ่ะ
เหี้ยแล้ว เมื่อกี้กูไม่ได้หูฝาดใช่ไหมกูได้ยินเสียง Boomer อยู่อุ้ยไอ้เหี้ย Spitter อุ้ยหลบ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  โอ้โห ไอ้ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวกูนำเลย กูชำนาญจัดด่านนี้ อ้าวนี่ไงกูว่าแล้วได้ยินเสียงอยู่
そう、わかったわ。
นี่โดดเลย โอเค เฮ้ย ไปไปไป
ไปไปวิ่ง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 
<laughs> คนนั้นเขาลงน้ำลุยน้ำเลยวะ เฮ้ยอีกแล้วเหรอก
ชุ่มฉ่ำไหมูชอบ
ไม่ได้เอาลูกซองมาด้วยวะ เอ้ยเดี๋ยวจำได้ว่าตรงนั้นมีลูกซองนี่หว่าแป๊บนึงนะ จำได้มีลูกซองโอ้ผีนั่งด้วย เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เฮ้ยมันลุกมันลุกมันลุกไอ้เหี้ยมันลุกมันลุก
ฮะ ใครไปใกล้มันนะ
มันลุกมันลุกขึ้น
ใครไปใกล้มันนะ <laughs> อย่าเพิ่งรอมันนั่นก่อนให้มันสงบก่อน
ไหนอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย hunter
ไอ้เหี้ย Hunter
ไอ้ตั้ม
แม่งเสือกเลยอะ ไอ้เหี้ยซอมบี้เยอะมากเลยวะ โอ้บ้าแล้วกูอะรอไปทางนั้นก่อนเกะกะ ตาย อุ้ย พายุเข้าอีกแล้ว
ตรงนี้มี Vandal ตั้ม
กูได้แล้วกูไม่เปลี่ยนปืนเลยตั้งแต่กูได้มันดอก
ไปล้อตรงนี้ไปล้อท่อ
แล้วทำไมเราถือถังน้ำมันกันสอง แบกถังน้ำมันมากันนะ
ไม่ ก็เชื้อเพลิงไงที่เราจะต้องเอาไปกลับให้คนนั้นอ่ะคนขับเรือ โอ้ยมองไม่เห็นโว้ย มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแวะตรงนี้ก่อนลบก่อนเฮ้ยจ็อกกิ้ง
ไอ้ Vandal นี่หว่า
แล้วทำไมงูมันใส่สาย
เฮ้ยเหี้ยแล้ว
โอ้เพื่อนใครวะไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โห ระยำจัด นู่น
อัดคารูเลยนะเว้ยเฮ้ย
เหี้ยออกนี่ไม่ทันแล้ว
เฮียโดนอัดคารู
ยิงลุมยิง เอ้าเหี้ยมาไงวะ
ตายตาย
ไอ้เหี้ยจ็อกกิ้งก็รวมด้วยโอ้โห
ตายตายตาย
เกือบระยำแล้วกู
เฮียโดนอัดคารู
これを使って。
ไอ้เหี้ยเอ้ยคารูเลย
เกือบคารูไอ้สัตว์เอ้ย กลายจะแตกนอกจะกลายไปแตกในแทนแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยทางนี้
เหี้ย บอทดีนะบอทมันรับตีนให้เมื่อกี้ไอ้สัส
ไม่อ่ะกูโดนเต็มเต็มหน้าเลยเมื่อกี้
เฮ้ยกูล่วงเอื้อกูล่วงเอื้อเจ็บเลย
แม่งซับ แม่งตันกูทีเดียวหมดหลอด
เนี่ยบอท แม่งฉลาดมันไม่เดินกระโดดข้ามมา2 ฟุตเลย
เฮ้ยช่วยกูด้วย
ฮะไอ้เหี้ยกูมาไกลแล้วไปแล้วจ้ะ
ช่วย
<laughs> กูถึงเกาะเราถึงก่อน
ช่วย
<laughs> เฮ้ย Boomer
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ได้แดกหรอก
แม่งต้อนรับหน้าบ้านเลยว่ะไอ้เหี้ย
เอาฮิวมาดิภู
เดี๋ยวให้ฮิวในบ้าน เหมือนแดงลงมาข้างล่าง
หยิบก่อนละกู
เดี๋ยวกูฮิวให้
มี Vandal ละ มีระเบิด
これも先に
ต้องละไอ้เหี้ย
Molotov
อุ้ยเหี้ยกูปิดก่อนไอ้สัตว์ <laughs> กูเห็นไอ้ hunter แม่งประจันหน้าอยู่กูปิดเลย <laughs> ปิดประตูอัดหน้าแม่งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ใครก็ได้เก็บ Molotov ไปดิกูมี combo อยู่
เดี๋ยวดูก่อน เปิดอะไรดี M1 Garand เหรอ M1 Garand ก็ได้วะ
ไอ้เหี้ยถังแก๊สที่เรามารอบที่แล้วยังไม่ได้ถือไปเลยตามที่มึงเอาเข้าเอาน้องเข้ามาด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย
นั่นก็ใช้เลยสิ เดี๋ยวเดินหา นี่เดี๋ยว ระบบไปโกโก้ขัน ขึ้นทางนี้ มองอะไรไม่เห็นเลย โอ้โหโคตรมืดเลยอ่ะ
กูเห็น Thunderbolt ว่ะ
อุ้ย อุ้ย เฮ้ย Hunter
ปุ๊บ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 หลบแบบดิจิตอล
เอ้า โอ้ยโอ้ดีนะมีเพื่อนเราอยู่แถวนั้น โอเคหลบฝนก่อนไอ้เหี้ยมองอะไรไม่เห็นเลยข้างนอก
เอาไปปลาไปปลา
ปลาดิใช้ดิรอเลย
ปลา
それなの。
เลื่อยเหรอเดี๋ยวกูขอใช้เลื่อยบ้างว่ะตอนนี้ มา
それなの。
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
โว้ยไอ้เหี้ย
เอ้าเหี้ย
ไอ้สัตว์
เกือบเดียวมาทันมาพอดีเลย
ไอ้เหี้ย
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยตายไป เบนดอก็บอกนี่โคตรนิ่ง
みんなこれを使って。
ไม่มีวิทย์อีกแล้ว
ยังไม่เจอ ยังไม่เจอ Phantom เลยเว้ย
Phantom เป็นปืนแหละต้มแบบอะ
UMP45 が来ました。
หน้ากาว่า
โอ้หัวแตกว่ะ เฮ้ยอีกแล้วเฮ้ยลูกซองลูกซองเดี๋ยวตรงนี้มีลูกซอง
ตรงนี้มีตรงนี้มี
มา เดี๋ยวปิดไฟก่อน
ไม่มี
อ้าวเหี้ย
เอ้าอะไรของมึงเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
ไม่ตายเอา
อะไรของมึงเนี่ย
มันไม่ตายวะเหี้ย
ชุบคนหนึ่ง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 
เสียจากล้อเสียกลายเป็นไก่อ่อนไปเลย
เอ้ยชักเจอร์
ตาย
อืม ฉันสั่งนั่นแหละฉันแอบย่องเบาเข้าบ้านใครไม่รู้ ไม่ใช่
โอ้
ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน สนับสนุนโดยคุณตั้มนะครับ ไอ้กูเป็นไรเพื่อนยอมตายไหมเดี๋ยวกูฟื้นให้เอาปะ
ไม่ต้องอ่ะ
ยอมตายไหมเดี๋ยวกูเอาที่ปั๊มหัวใจฟื้นให้เอาปะ
เฮ้ย Headshot มาดิเจ็บตัวยังจะใกล้ตายยังกูก็สู้อ่ะ นี่มาดิ double kill safe house โอ้พายุเข้า เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไปศูนย์ก่อนเลย
あとはあなたに任せ。
โอ้
จะปิดทำเหี้ยอะไรล่ะ เออจบ
これで一
ไอ้เหี้ยปิด
แล้วแต่
ไปกันเถอะ เอา
อะไรเนี่ยจะต่อยฉันเหรอเอา Vandal ฉันจริง ไอ้นี่ยังไม่ตายยังไม่ตายมันนั่นก็อีกตัว
これも先にしなさいわ。
見逃してないわ。
รู้สึกยาอยู่ในห้องน่าจะเหลืออยู่
みんな、これを使って。
โอเคเดี๋ยวจะขึ้นไปเปิดสัญญาณไฟ เรียกเฮียขับเรือออกมา
เห็นปะ
โอ้ยฝนตกหนักฝนตกหนักมากตอนนี้ มองอะไรไม่เห็นเลยจ้า
ไม่มีทางออกซิเจน
หวังว่าเขาจะเห็นนะ
เอาไปโปรไปเลย
ขอให้เขาเห็นแล้วกัน
これも先に行こう。
เดี๋ยวขอเอ้ยจ็อกกิ้ง เดี๋ยวขอไปยืนที่ประจำก่อน
มีตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะ เทีย Smoker อยู่ไหนวะ ไม่ปลอดภัยแล้วเดี๋ยว
ไม่เห็น
これも先に行こう。
ตาย อุ้ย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 เด็กเกาะเบาะมา มาดิ
これも先に行こう。
ตาย
เสียหลักเลยเป็นไงล่ะ เอ้าไอ้เหี้ยนี่หลบกระสุนกู
กูไม่อยากใช้.5.56ไปกับซอมบี้โง่ๆนี่
これも先に行こう。
มาแล้วเตรียมไฟให้พร้อม
ทางไหน
ไหนวะโอ้ยนู่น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 
それも。
เฮ้ยหลบหลบมันจะปาหินหลบกัน
ไม่ถึงไม่ถึง
โอเคไม่ถึง ไอ้เหี้ยแม่งปีแล้ว
ปีนเหี้ยอะไรตายดับอนาถแท้งจ๋
<laughs> สิ้นฤทธิ์ละ
เจอ
สิ้นฤทธิ์ละไอ้ห่า
า
7.62กูเข้าไปก็ร้อง
เราต้องไปทางไหนอ่ะ
ไม่รอส่งสัญญาณรอความช่วยเหลือจากเฮียแกอยู่รอเฮียแกมาหวังว่าเฮียแกจะเห็นนะ เฮ้ยเฮีย hunter
เฮ้ยอุ้ย
เลื่อยแม่งเลยอุ้ยเฮียตก <laughs> เลื่อยจนตกเลยกู เข้ามาดิเวนเข้ามา เข้ามาเข้ามาโอ้ เข้ามาดิอุ้ย Boomer
遊びだ。
Double kill โอ้โห โดดขึ้นก่อน
ทางหลังมึงไงตั้ม
เห็นแล้วยิงอยู่
私たちの邪魔をしないで。
กระสุนจะหมดแล้ว
โอ้ยประหยัดกระสุนไว้ก่อน
ลงไปเติมลงไปมีที่ refill มีที่ refill อยู่ มีที่ refill กระสุนอยู่
มันเคาะบ้านหาใครวะ
เฮ้ย
เพราะว่าห้องน้ำ
ใครอยู่ในห้องน้ำวะ อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหเต็มหัวกูเลย แม่งขึ้นมาเมื่อไหร่วะ เดี๋ยว
อุ้ยนั่นมันขึ้นมา
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
อ้อย
มันต่อยล้มเลยเหี้ย
ยิวด่วน
ยิวไอ้กูดี
ごめんなさい。
ไม่
เรียบร้อยบอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันต่อยกูแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว
โอ้ยเหี้ยไปกันกันเลยเอา
เฮ้ยมันไปหาแล้ว
อาจจะพารู้แล้ว
เฮ้ยโอเค
何
โดนอัดคารู เหี้ย
อีเหี้ยแม่งอัดกูคารูเลยแต่เมื่อกี้แม่งปิดจนแบบกูออกไม่ได้เลย
เฮ้ยมาแล้ว
อะไรมาวะ
เฮียมาแล้วเฮียพอเห็นเรา พอเห็นสัญญาเอ้ย
เอาไอ้บูโดนกิน
ไอ้เฮียมันดักกูท่า เฮียมาแล้ว เร็ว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 มันมาแล้วเฮียแทงมา
ขึ้นเรือไงวะ
เร็ว เอ้าเฮียเฮ้ยหนีแล้วขึ้นมา ขึ้นมา
ตายตายตายอุ้ย
อุ้ยโอ้โห
โอ้ยมันแบบ
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
หักอะ
ปิวเลย
โอ้อ๋อ
ไอ้เหี้ยแทง
โอเคขอบคุณแทงมากไอ้เหี้ยแทงแม่งตีส่งให้โอ้โหแทงใจดีอ่ะไอ้เหี้ยใจดีเกินอ่ะ
แม่งปัด ไอ้เหี้ยแทงแม่ง ไอ้เหี้ยแทงแม่งปัดเพื่อนเราขึ้นเรือเลยเมื่อกี้
แทงไม่โคตรใจดีเลยอ่ะไอ้เหี้ย ขอบคุณมากไอ้เหี้ยไม่ต้องลงไปช่วยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยแทงแม่งปัด แทงแม่งปัดขึ้นเรือเลยเมื่อกี้
ไม่ต้องกูไม่เหนื่อยเลยไอ้เหี้ย ไม่ต้องลุ้นเลยไอ้เหี้ยแม่งปัดส่งให้